เอาพี่น้องครับสวัสดีครับผมพบกับช่องบ้านลำพูนเชียร์ครับตอนนี้กระจับรางวัลครับ
มาจับมาครับ
เอา
ผู้ใดได้มาเอาเลยครับ
ตู้เย็นมาครับใครได้มาเลยนะครับจะไปเร็วๆนะครับพี่น้องครับ มาถือให้พี่ใหญ่จักบาทนะผู้ใดว่างมาซอยจักบาทนะ เจ้าของนะครับตู้เย็นเครื่องใหญ่นะครับ2350ครับ
โอ้มือนี้คนหลายอยู่พี่น้องครับ
2350 ครับ
ขนาดมันปืนมันแฉะคนก็หลายอยู่แก้วแก้ว
เดี๋ยวให้ พี่หมอนอิงเป็นคนเขียนข้างเลยดีกว่าเนาะเพราะถือไว้ก็ได้ลูกเพราะเป็นอย่างบัตรนะ เอาหมายเลขต่อไปครับเจ้าของตู้เย็นนะครับ0952ครับ อีก0952ครับ ต่อไปนะครับหมายเลข1650ครับ1650ครับ มาต่อไป อันนี้มาสองใบตัวหลวงขึ้นใบเดียว
สองค่ะ
ใบ สองใบแต่เป็นหนึ่งรางวัล
กะละมังหน่อย
แต่เป็นหนึ่งรางวัลกับระวังซักผ้าซับอุ๋งอิ๋งซักผ้าพอดีเลยเอา หมายเลข0102ครับ
ไปโซเลยังกันเนาะดังคุณเนาะ
0102 ต่อไปครับเป็นตะกร้านะครับใบใหญ่ครับ1228ครับ1228ครับ หมายเลขต่อไปครับ1072ครับ1072มารับนะครับ ได้สุขคนผลละยี่ หมายเลขต่อไปครับตะกร้าอยู่ในมือครับ0548ครับ0548ครับ
แสดงว่าเจ้าภาพเราใส่ใจดี
แมนทุกรายละเอียดเลย ถ้ากระมุงตะกร้าใบใหญ่ครับ0231ครับ0231นะครับ
มาทันไหมวะ
พอตีสามหมดแล้วจับ
ต่อไปมา
แก้วแก้ว
รางวัลมาเลย
จับรางวัลแต่รางวัลเนี่ยเตรียมมายากเลยเนาะ
มีการซ่อมว่า เหรอ
ตะกร้านะครับตะกร้าหิ้วไปวัดไปว่าครับ1959ครับ1959ครับ
เนี่ย
ต่อไปครับ
เหลือทองอยู่ครับรุ่นทองรุ่นทอง
หมายเลขครับ0063ครับ0063ครับ
เอาแต่
หมายเลขตะกร้าไปวัด2494ครับ2494ครับ
อ๋อ
หมายเลขต่อไป หมายเลข1134ครับ1134ต่อไปหมายเลข
เอาเพลงให้เขาครับมัน เจ้าของเพลงกันเนาะ
0324ครับ 0324มา ปินโตครับปินโต
เอาปินโต
ปินโตหมายเลข0906ครับ
คนไรอยู่เว้ย
0906
ยอดเลย
ต่อไปนะครับ แต่ละ เพิ่นมารับรางวัลติไปฟังผุนด้วยครับทั้งนี้เป้าแจก หมายเลข0902ครับกับกระมังซักผ้า
ฟังเด้อล่ะฝากแจ้งกันละมั้ง
0902ครับต่อไป หมายเลข0810ครับ0810หมายเลขต่อไปครับ
ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งกว่าๆสิ เอาตีหนึ่งครับสวัสดี
1207ครับ 1207ครับ
เป็นคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายครับก็จะเข้าฉากล้ำแล้วครับพี่น้องครับ
หมายเลขต่อไปครับ 0091ครับ0091มา ใบต่อไปครับ 1864ครับ1864 2ใบนะครับ
50 รางวัลรางวัลสุดท้ายน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนจับเด้อครับผม
2 ใบ2 ใบ 1864 ครับ อ่ะ จุกใส่น้ำมาที่นี่ จุกใส่น้ำหมายเลข2210ครับ
โจกใส่น้ำ
2210อ่ะไปหมายเลขต่อไปครับ1048ครับ1048หมายเลขต่อไป1218ครับ1218หมายเลขต่อไป
ล่างมานี่พ่อแถมบอกอยู่แล้วล่างนี่เลย
0794ครับ 0794
มาโชว์ พ่อ
หมายเลขต่อไป
มาไล่ล่ะ
เอา บ่เวลามันใจดี
ว่าเจ็บ
ของหลา
1619ครับ1619
พ่อว่ากล้าให้แถมดอกลูกพ่อเอาไว้ซื้อ
อันสุดท้ายอันนี้
พ่อถือไว้ให้ซื้อ
1603จ้ะ1603วัดแก้วเนี่ยคืองามแถววงหญิง
จ้า
หมอกับวิลาได้เลย
จ้า
ซื้อบัตรน้ำเพิ่นบ่
เอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่น
หมายเลข2492ครับ ต่อไป อันนี้เป็นชุดเห็นปะ เป็นชุดนะครับตอนนี้เป็นชุดหมายเลข0193ครับ0193อันนี้เป็นชุดครับมีแก้วด้วยนะครับหมายเลข0510ครับ0510มาเป็นชุดครับเฝ้าไปเฝ้าไปหมายเลข1509ครับ1509ตะกร้านี้เลยดิ เอาเหมาตะกร้าเลยนะครับหมายเลข1934ครับ1934ตอนนี้ตะกร้านี้นะครับ
เออ
นี่อ่ะบัตรที่นี่ฮอดรางวัลใหญ่แล้วพี่น้องบัตรที่นี่
โอ้ย เอาไว้ดอ
อัน
โมเมน
ตัวนี้
นี้เอาไว้ก่อนมาเถอะ
สะอ่อนลูกสาวบัดลูกออกมาได้มาได้บัดพ่อออกมาได้ขี่ข้วยแห่งกับออกก่อนอีทักเคิง
ก่อนที่พักคืน อาอุ๋งอิงจะเป็นคนมอบทองนะครับมอบทองให้กับผู้โชคดี
นี่ รางวัลใหญ่ในค่ำคืนนี้เลยนะจ๊ะ
ใครจะได้ใส่แหวนวงนี้
แมนครับรางวัล
ได้แก่ หมายเลข
พัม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 
เอาบ่
หมายเลข นั่นแหละอยู่มือนั่นแหละ
หนึ่ง
1 9ผู้ใดถือ19ได้ยกมือเร็ว
โอ้
หนึ่งหนาเก้าหลังซะดิหนึ่งหนาเก้าหลังบอก
ก็มาถือหลายเถอะ
19แล้วก็1ครับ
เลขตำรวจ
แล้วก็รออีกหนึ่งอัน
พาด พูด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 สาเสดัง
191แล้วก็
เออยังหมดทันแล้ว
เอา
1 9
1916ครับ
1 9 1 6
เอา ถ้าเจ้าเฮ็ดอีกแล้ว
ตาย แมนมาเนาะบัดนี้เราก็ห้องบ่ทันเศร้าอยู่แล้วบัดนี้
เราสุยซื้อๆพ่อเขาโยกกันแล้วว่าสุยสุยแล้วว่า บ่มีรางวัลขางเคียงเด้อ
ได้
บ่ได้บ่ล่ะโอ้เออมา
เพิ่นได้
แม่นว่าเอามามามา
มามา มารับกับมือเลยนะจ๊ะ
มาในห้างมาจ่ายเลยมาเป็นคนมอบให้เลยมาแล้วนะครับ191นะเอาให้อุ๋งอิ๋งเป็นคนมอบเลยลูก
เตยจังไหนเขาแจกรางวัลอยู่เบิ้งสิ ให้เขาแจกแล้วก่อน
ใส่ให้ได้บ่ ใส่ให้ได้บ่
นั่นแหละเอ้า ใครๆอาจจะสุด
1916
โอ้
ใส่ระยะ100 เมตร
เอา
เอาแล้วมึงยังจะใส่นิ้วใส่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะ
แล้วภรรยา
เตยเตยไปปล้นแหวน ไปปล้นแหวนหมดแล้ว
เอาไปพอดีเลยวันนี้
พอดีพอดี
เออนั่งหนามิกเลย
นี่เอาขอบคุณมากชื่ออะไรจ๊ะ
พอดีค่ะ
มาจากไหนลูก วันพรุ่งนี้จะไปเอารางวัลไหม ที่สาวน้อยจะไปวันพรุ่งนี้ที่ไหนนะ
จานแสนชัยห้วยทับทันนะครับมืออื่นครับ
เราจะไปที่บ้านจานแสนชัยอำเภอห้วยทับทันเนาะ
ครับมืออื่นไปเสด็จเอาขอบคุณทุกกำลังใจส่วนในทีมงานกุ๊กกิ๊กพาเพลิ
ขอบคุณค่ะ
น
ขอบคุณครับ อ่ะก็จะมายังกันหลายส่งมอบความสุขบนเวทีกับ
ไป
สาวน้อยเพชรบ้านแพงในการแสดงชุดต่อไป
เง่าเลยไปเนาะ
ถ้าพี่น้องมวลซึนครับเชิญครับ